สวัสดีครับ พบกับ Morning Brief นะครับ ประจำวันที่ สี่ เดือนมิถุนายน วันนี้เนี่ยก็มีประเด็นเรื่องตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะประกาศรายชื่อหุ้น เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อย นะครับ ชุดใหม่นะครับ ประมาณช่วงกลางเดือนนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตลาดหลักทรัพย์นะครับจะมีการประกาศ เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อย ชุดใหม่ปีละสองครั้งนะครับ ก็คือเพื่อปรับใช้ในเดือนมกราคมแล้วก็เดือนกรกฎาคมนะครับ ครั้งนี้รอบนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์นะครับว่าตัว ไทแท็บ หรือ TTW เนี่ยจะเข้าในการคำนวณ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ส่วนตัวที่จะออกเนี่ยก็คือตัวบ้านปูนะครับ ส่วน เซ็ต ร้อย เนี่ยก็จะมี เอ ซี อี บี ฟิต ที วี โอ East Water วา Up แล้วก็ดูโฮมนะครับ อาจจะมีการเข้า เซ็ต ร้อย นะครับ ส่วนตัวที่จะหลุดจาก เซ็ต ร้อย เนี่ยก็คาดว่าจะเป็นตัว พี เอส แอล เอราวัณ ไทย เดลต้า เอส ที พี ไอ แล้วก็ บี จี ซี นะครับ ที่มีการคาดการณ์ว่าจะหลุดนะครับ แต่ว่าของจริงเนี่ยออกมาน่าจะประมาณช่วงกลางเดือนนี้เนี่ยก็อาจจะมีการมีความคาดเคลื่อนอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าอาจจะคาดเคลื่อนไม่ได้เยอะนะครับ ส่วนประเด็นต่างประเทศนะครับ เมื่อวานดัชนีดาวโจนส์เนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จุด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณสัก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบเก้า จุดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นที่แรงอยู่นะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่าทำไมเพิ่มขึ้นแรงนะครับ ก็มีปัจจัยบวกนะครับ หนุนจากรายงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ ของ Automatic Data Processing Incorporated หรือว่าเรียกย่อว่า เอ ดี พี นะครับ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เนี่ยทางภาครัฐบาลของสหรัฐเนี่ยก็จะนำไปประกาศนำไปใช้งานต่อนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้เรามีการเห็นก่อนเนี่ยก็คือตลาดเขามีการประกาศมาก่อนนะครับ สำหรับตัวบริษัท เอ ดี พี เนี่ยก็คาดว่าตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยเอ้ยเดือนที่แล้วนะครับ จะลดลงเพียง สองจุดเจ็ดหก ล้านตำแหน่งนะครับ ซึ่งจริงๆตลาดคาดว่าจะลดลง แปดจุดแปด ล้านล้านตำแหน่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขจริงเนี่ยอาจจะออกมาน้อยกว่าที่คาดการถึง สาม เท่านะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวเลขการจ้างงานในเดือนเมษายนเนี่ยลดลงกว่า สิบเก้าจุดหก ล้านครับ เกือบ ยี่สิบ ล้านตำแหน่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเออมันมันเป็นเซนติเมนต์ที่บวกขึ้นนะครับ ทำให้มีความเชื่อว่าเอ่อเราเนี่ยได้ผ่านนะครับในเดือนที่แย่ที่สุดไปแล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเดือนเมษายนเนี่ยลงตั้ง ยี่สิบ ใช่ไหมฮะ แต่เดือนพฤษภาคมเนี่ยเหลือเพียงแค่ สองจุดแปด ล้านตำแหน่งเท่านั้นเองครับ สำหรับวันนี้ก็สอดคล้องกับประเด็นเรื่องมีการคาดการณ์ว่าไทยแท็บจะเข้าเซ็ตห้าสิบนะครับ Morning Brief เนี่ยก็เลือกหุ้นมา สาม ตัวนะครับ ตัวที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีคะแนน Technical Score ของ SBITrade เอ ไอ ที่ดีเนี่ยก็จะเลือกมา สาม ตัวนะครับ มีตัว ไทยแท็บ TTW นะครับ คะแนน Technical Score เก้าสิบหก นะครับ ซี บี จี คะแนน Technical Score เก้าสิบหก เอส เอ็ม พี ซี คะแนน Technical Score เก้าสิบหก นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ SBITO Top Pick นะครับ ประจำวันที่ หก โทษครับ ประจำวันที่ สี่ เดือนมิถุนายนนะครับ ก็คือเลือกตัว ไทยแท็บ นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ coverage นะครับ แต่ว่าเราก็เห็นว่ามีประเด็นที่น่าสนใจก็เลยเลือกมาในวันนี้นะครับ ไทยแท็บ เนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำประปาภาคเอกชนรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับกำไรงวด คิว หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรลดลง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ มาอยู่ที่ หกร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะครับ โดยหลักๆเนี่ยกดกดดันจากส่วนแบ่งกำไรนะครับของบริษัท CKP นะครับ ไทยแท็บ เนี่ยไปถือหุ้นใน CKP นะครับ แต่ถือไม่ได้เยอะก็คือเป็นบริษัทร่วม แล้วก็รับรู้รับส่วนแบ่งกำไรหรือส่วนแบ่งขาดทุนมานะครับ โดยในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย CKP ก็ขาดทุนนะครับ รับรู้ขาดทุนมา แปดสิบห้า ล้านบาทนะครับ จากภาวะภัยแล้งนะครับ เพราะว่า CKP เนี่ยเขาเป็นโรงงานโรงไฟฟ้านะครับ พลังงานน้ำเป็นหลักนะครับ ก็เกิดภัยแล้งก็เลยผลประกอบการไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าผลประกอบการของไทยแท็บเนี่ยจะทยอยดีขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนะครับ ก็คือในช่วง เก้า เดือนที่เหลือเนี่ยหนุนจากความต้องการใช้น้ำประปานะครับ กลุ่มครัวครัวเรือนนะครับ ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งกลุ่มครัวเรือนเนี่ยคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณขายรวมของไทยแท็บนะครับ ก็คือกลุ่มครัวเรือนเนี่ยก็มีการคนก็มีการอยู่บ้านมากขึ้นนะครับ ก็การใช้น้ำเนี่ยก็ยังคงต้องมีอยู่นะครับอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงใน คิว สอง เนี่ยเขาเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ ก็จะมีจะมีการใช้น้ำมากขึ้นกว่าช่วงอื่นๆนะครับ ก็จะหนุนไทยแท็บนะครับ ส่วน คิว สาม เนี่ยก็เป็นฤดูฝนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับ ก็จะหนุน CKP ซึ่งก็เป็นบริษัทร่วมของไทยแท็บ ก็จะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรเข้ามาในงบการเงินนะครับ รวมถึงมีประเด็นว่าเราคาดว่ามีแนวโน้มสูงนะครับที่ไทยแท็บไทยแท็บเนี่ยจะเข้าในการคำนวณเซ็ตห้าสิบนะครับสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลให้เราวันนี้ SBITO Top Pick เลือกตัวไทยแท็บมา แต่ยังไม่ได้ coverage นะครับ ดังนั้นก็จะไม่ได้รวมเข้าไปในพอร์ตของ SBITO Recommendation ในช่วงเย็นนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ